กลับมาอีกครั้งกับ OLED TV จากทาง Samsung ในรอบ 10 กว่าปี ถ้าพูดถึงเทคโนโลยี OLED แล้วนะฮะช่วงนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่อะไรแล้วนะฮะเป็นเรื่องที่หลายๆแบรนด์เนี่ยได้ผลิตกันออกมาพักใหญ่ๆแล้วแต่ถ้าพูดถึงแบรนด์ Samsung เนี่ยเรามักจะได้ยินทีวีของเขาในชื่อ QLED เป็นส่วนใหญ่นะครับสาเหตุก็เพราะว่า Samsung เนี่ยเคยมีการผลิตจอ OLED มานานมากๆแล้วนะครับมาเปิดตัวเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ยยังเป็นเรื่องใหม่มากๆสำหรับวงการทีวีแล้วก็ราคาของ OLED เนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวก็เลยเหมือนกับการพับโปรเจกต์ไปเป็นระยะใหญ่ๆเลยประมาณ 10 กว่าปีแต่มาในช่วงนี้หลายแบรนด์เนี่ยเขามี OLED กันหมดแล้วนะฮะทาง Samsung ก็เลยบอกว่าต้องมีบ้างนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีมานานเป็น 10 ปีแล้วแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ยุคสมัยใหม่เนี่ยต้องมีไหนๆก็เป็น OLED ของทาง Samsung ในรอบ 10 กว่าปีทั้งทีนะฮะทาง Samsung เขาเลยไม่ได้มีแค่ OLED ให้คุณอย่างเดียวแต่ยังมีสิ่งที่เรียกว่า Quantum Dot ที่เราคุ้นชินกันของ Samsung เนี่ยผสานมาให้ด้วยซึ่งก็คือจอที่อยู่ด้านหลังผมตอนนี้ S95B จากทาง Samsung คำว่า QD OLED ก็เป็นการผสานคำนะฮะสองคำก็คือ QD หรือว่า Quantum Dot ที่เราคุ้นชินกันในเรื่องของการให้อนุภาคเล็กๆมากๆระดับ Quantum เนี่ยทำให้แสงต่างๆที่ออกมาจากจอเนี่ยมีความสดขึ้นนะครับมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นส่วนในคำว่า OLED ก็อย่างที่เรารู้จักกันอยู่แล้วก็คือ Organic Light Emitting Diode นั่นเองแสงสามารถเปิดปิดได้ในตัวเป็นระดับพิกเซลกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ Contrast ก็จะดีเยี่ยมทาง Samsung ก็เลยนำ2เทคโนโลยีนี้นะครับมาใส่รวมกันนะฮะเป็น QD OLED นั่นเองซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องของแค่ Quantum Dot อย่างเดียวนะครับแสง backlight ของเขาก็ยังเป็นสีน้ำเงินอีกด้วยนะฮะปกติแล้วเนี่ยแสง backlight ของทีวีเนี่ยจะเป็นสีขาวใช่ไหมครับซึ่งแสงสีน้ำเงินนี้ก็จะทำให้ภาพเนี่ยมีความสว่างไสวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะและที่สำคัญเลยเขาต้องการออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับคนยุคใหม่นะฮะคนที่ต้องการเล่นเกมดูหนัง แบบภาพความละเอียดต่างๆเนี่ยคมชัดเรื่องของ contrast เนี่ยดีเยี่ยมเสมือนหลุดไปอยู่ในหนัง เดี๋ยวเรามาดูสเปคต่างๆในเจ้า S95B กันต่อเลยครับ เริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่ขา ตัวขาของเขาเนี่ยจะเป็นแบบขาเดียวสีเงินเข้มนะฮะ ก็จะให้ความรู้สึกพรีเมียมและหนักแน่น ซึ่งวัสดุเนี่ยเมื่อลองสัมผัสดูแล้วเนี่ยจะมีความค่อนข้างที่จะคงทนทนทานกว่าทีวีที่เป็นลาย LCD ทั่วๆไป ส่วนตัวจอจะเป็นสีดำนะฮะ แล้วก็ขอบเนี่ยดีไซน์ของเขาจะเรียกว่า Laser Slim Design มีความบางมากๆนะฮะ ให้ความบางเฉียบถึง 3.89 มิลลิเมตรเท่านั้น ก็เป็นหนึ่งในจอ OLED รุ่นที่จอบางที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยนะ ในเรื่องของจอนั้นก็มีการผสมผสานระหว่าง 2 เทคโนโลยีที่บอกไปนะฮะ ก็คือ OLED แล้วก็ Quantum Dot นั่นเอง ในส่วนของความละเอียดนะฮะ ให้มาถึง 8.3 ล้านพิกเซล ขุมพลังชิปประมวลผลระดับ 4K Neuro Quantum Processor 4K ให้ภาพคมชัดแบบ 4K ที่สมจริง แล้วก็ใครที่มีภาพที่ยังไม่ใช่ 4K ก็สามารถ upscale ภาพของคุณได้เช่นกัน นอกจากนั้นในเรื่องของเฉดสีก็ยังผ่านการทดสอบความแม่นยำ Pantone นะฮะ Pantone Validated นั่นเอง รวมไปถึง Pantone Skin Tone ด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือในส่วนของสีสันต่างๆของสีผิวมนุษย์ เวลาดูหนังก็จะมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในเรื่องของเสียงนั้นทีวีรุ่นนี้รองรับ Q Symphony จากทาง Samsung ใครที่มี Soundbar ของทาง Samsung ก็สามารถเชื่อมต่อเล่นกันแบบประสานเสียงได้เลยนะฮะ ส่วนถ้าใครมี Soundbar ที่รองรับ Dolby Atmos ตัวนี้ก็รองรับเช่นกันนะฮะ ก็สามารถเล่น Atmos ได้ แต่ถ้าใครไม่มี Soundbar ก็ไม่เป็นไรเช่นกันนะฮะ สามารถที่จะฟังจากลำโพงในตัวฮะเขามีลำโพง Built-in เป็น Dolby Atmos Built-in มาให้เลยนะครับ 4.2.2 Channel ด้วยกัน ก็เป็น OLED อีกแบรนด์หนึ่งที่น่าจับตามองมากนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้ปล่อยมานานเป็น 10 กว่าปีนะฮะ ก็มีการนำเทคโนโลยีในสมัยใหม่เนี่ยนำเพิ่มเข้าไปจาก OLED ปกติทั่วๆไป นอกจากเรื่องสเปคในตัวแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือการใช้งานจริงนะฮะเขามีการวิเคราะห์การใช้งานจริงของลูกค้านะฮะแล้วก็ได้ตีโจทย์มาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะในเรื่องของการมองหลายๆมุม อันนี้เนี่ยเป็นข้อดีของจอ Samsung นะจะมีบางรุ่นนะฮะอย่างเช่นรุ่น Q70B เป็นต้นนะฮะก็จะสามารถมองได้หลายๆมุม รุ่นนี้ถึงแม้จะเป็น OLED แต่ก็สามารถมองได้จากหลายๆ angle เช่นกันนะฮะถ้าเป็น OLED ทั่วๆไปในท้องตลาดเนี่ยบางทีถ้าเราแบบหลบไปนิดนึงนะบางทีอยู่อีกมุมนึงบางทีอยู่ในครัวมองเหลือบๆเข้ามาเนี่ยมันจะภาพเนี่ยจะเห็นแบบเพี้ยนๆละนะแต่ว่ารุ่นนี้สามารถมองได้จากทุกมุมเลยนะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนเนี่ยเป็นห่วงเวลาจะซื้อจอ OLED นะฮะก็คือการ burn out ของภาพนั่นเอง เวลาเราเปิดภาพไปนานๆยิ่งเป็น OLED เนี่ยแสงสดๆแบบนี้จอเนี่ยมันมักจะ burn out ถ้าเราเปิดค้างไว้นะฮะก็มีการไหม้ของตัวพิกเซลนั่นเอง ซึ่งทาง Samsung เขาก็ได้แก้ไขปัญหานี้ด้วยการใส่นวัตกรรมใหม่เข้ามาฮะชื่อว่า Panel Care นั่นเอง ซึ่งถ้าเราสังเกตตรงขอบจอดูเนี่ยทางด้านซ้ายกับทางด้านขวาสุดเนี่ยเขาจะเหลือไว้เหมือนเป็นดำๆนะเป็นพิกเซลที่เหลือไว้ อันนี้เนี่ยก็เพื่อการ shift พิกเซลนั่นเอง ถ้าเราเลือกโหมดที่เป็นโหมด Care เนี่ยเขาก็จะทำการ shift พิกเซลนะไปทุกชั่วโมงเลย ซึ่งการเปลี่ยนตำแหน่งของพิกเซลนี้นะฮะ shift ไป 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็จะช่วยให้ทีวีเนี่ยลดการ burnout ได้นะฮะเพราะว่าตัวของแสงเนี่ยมีการเปลี่ยนตลอดจะไม่ได้เปิดค้างไว้นะฮะก็สามารถเข้าไป activate ฟังก์ชันนี้ได้ โดยเราสามารถเข้าไป activate ฟังก์ชันนี้ได้ที่ Panel Care นะใน setting ของเขา มาที่เรื่องของการ setting ภาพนะฮะนี่เขามีการให้ One Remote มาอีกเช่นเคยนะฮะซึ่งก็สามารถชาร์จพลังงานได้ด้วยนะฮะด้านหลังนะฮะก็เป็นชาร์จไม่ว่าจะเป็นจากแสงอาทิตย์หรือแสงไฟก็ได้เช่นกัน ทีนี้ถ้าคุณต้องการที่จะเซตภาพก็สามารถปรับได้อยู่ 4 โหมดด้วยกันหลักๆ ได้แก่ Standard Dynamic Filmmaker แล้วก็ Movie นะฮะซึ่งถ้าคุณต้องการเป็นสาย Custom นะอยากจะ Customize อยากจะออกแบบเวลาคุณดูหนังแล้วอยากได้แบบสีนี้เป็นภาพแบบนี้แนวนี้นะไปปรับความชัดต่างๆนะไปปรับเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไป setting เพิ่มเติมในโหมด Standard นะเขาจะมีให้เลือกเมื่อกดไปแล้วใน Standard ก็ไปเลือกที่ Expert Setting นั่นเองนะฮะซึ่งก็นี่ฮะตัวอย่างเมื่อลองกดไปแล้วนะฮะก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับสำหรับสายที่ต้องการแต่งภาพต่างๆนะไว้สำหรับคนที่ต้องการดูหนังหรือจะเล่นเกมก็ได้ เสริมนิดนึงนะฮะเอาใจคอเกมกันหน่อย ตัวนี้นอกจากเรื่องของโหมดภาพแล้วเรื่องของโหมดเกมก็มีเช่นกันนะฮะมี game mode ในตัว สามารถไปปรับ aspect ratio ต่างๆเนี่ยให้ตรงตามกับคอนเทนต์ที่เรากำลังเล่นอยู่ได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะสำหรับคนเล่นเกมเนี่ยจะชอบกันมากนะฮะสำหรับ 4K ที่ 120 Hz ตัวนี้ก็รองรับเช่นกันนะฮะในส่วนของ VRR เขาก็มีมาให้เช่นกันนะฮะเป็นของ AMD FreeSync ซึ่งโดยรวมแล้วนะฮะทำให้ทีวีรุ่นนี้ตอบโจทย์ไม่ว่าคนที่ต้องการดูหนังดูคอนเทนต์ทีวีดูบอลทั่วๆไป หรือว่าจะเล่นเกมก็เต็มที่
Bonjour. Yo, Raja.
Young Nick, the Maharaja is getting married! What? This weekend on my new private island, and I want you to come.
Honey, do you remember what happened last time we went on a getaway?
Yeah, some people died.
Not a lot of people.
You think 5 people dying's a lot?
Okay. Have you ever seen anything like this? A gift box.
Earrings? iPhone. Those are gonna get you in trouble.
You promise?
Oh. How handsome are you, man? I only have eye for you.
Oh.
And now it's time. The groom!
The Maharaja. This is a distraction.
From what?
From the escape. The Maharaja's been kidnapped.
What?
And all of you are suspects.
We're not going to be invited anywhere ever again.
The real detectives have arrived.
Wow.
You must be the Spitzers.
Yes.
Your reputation's precedes you. Here you go. Not in a positive way, I'm afraid. Okay.
Okay.
Deliver $50 million to the Arc de Triomphe in Paris, or the Maharaja dies.
Well, you always wanted to go to Paris.
Give us the money.
All right, you got it.
Shoot this guy! I don't want to kill anybody.
Oh!
What? Oh my God! Ah, this is not what I planned! No! Where'd he come from?
He's gonna walk right into the flames?
He just walks right in.
He's got the case.
No! Oh my God!
No, now I'm very confused.
ขอคอมเมนต์กันนิดนึงนะฮะสำหรับแบรนด์นี้ ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือมีความแตกต่างจาก OLED ของแบรนด์อื่นๆ อย่างชัดเจนนะเห็นได้ชัดจากการผสมผสานการนำเทคโนโลยี Quantum Dot มาเสริมมาเติมแต่งนะผสานกับเทคโนโลยีของทาง OLED แล้วก็ที่สำคัญเลยทาง Samsung เนี่ยเขาไม่ได้ออกทีวีมานานแล้วนะฮะในส่วนของ OLED เป็น 10 กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการอัปเกรดต่างๆเนี่ยเลยถือว่าเป็นขั้นว้าวเป็น Big Step เป็น Giant Step นะฮะถ้าเทียบกับเมื่อ 10 กว่าปีที่ผ่านมา แต่ถ้าเทียบกับตัวอื่นในท้องตลาดเนี่ยก็ยังถือว่าน่าจับตามองอยู่ในเรื่องของพิกเซลในเรื่องของ Panel Care นะฮะแล้วก็เรื่องของ Wide Viewing Angle แต่ถ้าเป็นสเปคอื่นๆแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้ห่างจากแบรนด์อื่นๆมาก ไม่ว่าจะเป็น Dolby Atmos 120 Hz นะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เป็น standard กันอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของลำโพงแบบ Built-in Dolby Atmos นะแบรนด์อื่นๆก็มีเช่นกันนะฮะแต่ว่าหลังจากฟังแล้วเนี่ยถือว่าลำโพงของเขาเนี่ยค่อนข้างเอาอยู่นะฮะหมายความว่าถ้าคุณเอาไปต่อกับ Soundbar เนี่ยก็คือค่อนข้าง perfect สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยถือว่าเอาอยู่ในตัวนะครับฟังแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่แบบแก้ขัดเฉยๆแต่สามารถฟังได้จริงจังเลยนะฮะแต่ว่าถ้าต้องการแบบจริงจังขั้นสุดเนี่ยก็แนะนำเป็น soundbar ดีกว่า อีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือในเรื่องของการวาง positioning หลายท่านเนี่ยอาจจะคิดว่า OLED รุ่นนี้คือรุ่นท็อปสุดของทาง Samsung นะฮะแต่ความจริงแล้วเขาวาง positioning ได้แตกต่างจากแบรนด์อื่นนะอันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยเขาจะวาง OLED ไว้ท็อปสุดเลยนะครับคือสามารถที่จะเปิดปิดแสง backlight ในตัวได้แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาวาง positioning ของ OLED ไว้ที่รองท็อปนะฮะคือยังไม่สุดนะในลายของเขาในความหมายของทาง Samsung นะฮะหลายคนเมื่อได้ยินอย่างนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะมองว่ารุ่นนี้นะ OLED ของทาง Samsung เนี่ยอาจจะมีความแบบ drop ลงมาหรือเปล่านะฮะจากรุ่นท็อป ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่า อยู่ที่การใช้งานมากกว่า เพราะว่าถ้าคุณต้องการชมในห้องที่มีแสงสว่างนะฮะแสงเยอะๆนะฮะบางทีบ้านบางท่านเนี่ยอาจจะ มีแสงเข้ามาผ่านหน้าต่างเยอะๆนะฮะหรือว่าเอาไว้อาจจะเป็นกึ่ง outdoor อย่างเงี้ยก็จะเหมาะกับทีวีที่เป็นในโซนของ QN มากกว่านะเพราะว่าจะได้แสง backlight ที่ค่อนข้างที่จะสว่างมากๆแต่ว่ากลับกันถ้าเป็น OLED ตัวเนี้ยจะเหมาะกับห้องที่อยู่ในบ้านอาจจะสามารถควบคุมแสงในห้องได้นะฮะอาจจะไม่ได้มีแสงจากข้างนอกเข้ามาเยอะรุ่นนี้จะทำงานได้ค่อนข้างดีเลยก็อยู่ที่การใช้งานนั่นเองถ้าคุณผู้ชมคิดว่า S95B OLED จาก Samsung ตัวนี้เหมาะกับคุณผู้ชมก็สามารถสั่งซื้อมาได้นะครับมีอยู่ 2 ไซส์ด้วยกันไซส์ 55 นิ้วราคาอยู่ที่ 59,990 บาท 60,000 บาทมีทอนนั่นเองหรือว่าถ้าต้องการ up size นะฮะเป็นขนาด 65 นิ้วที่อยู่ข้างหลังผมนะแบบที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้เลย 65 นิ้วจะอยู่ที่ 84,990 บาท ราคาจะแตกต่างจาก 55 นิ้วอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะฮะท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อมาได้ที่ AV Value นะฮะก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Samsung อย่างเป็นทางการในประเทศไทยฝากกดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวประจำแบบนี้นะฮะก็จะมีอัปเดตในส่วนของทีวีและ gadget ต่างๆมากมายเลยในวงการ ไอที แต่อย่าลืมนะครับถ้าคุณยังไม่รู้อย่าเพิ่งซื้อ